วิตามินอีนะคะก็คือวิตามินที่มีความจําเป็นต่อร่างกายคะ่ะเป็นวิตามินที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้นะคะแล้วก็ไม่ละลายน้ําด้วยะคะ่ะซึ่งว e ิตามินอีค่ะจะมีอยู่2รูปแบบนะคะก็คือโทโคฟีนอลนะคะจะเป็นรูปแบบที่อิ่มตัวคะ่ะแล้วก็โทโคไตรอีนอลนะคะจะเป็นรูปแบบวิตามินอีที่ไม่อิ่มตัวคะ่ะซึ่งทั้ง2เนี่ยค่ะมีความจําเป็นต่อร่างกายแล้วก็ละลายในไขมันนะคะจึงถูกสะสมไว้ในตับร่างกายจะไม่ค่อยขับออกไปกับ ค่ะการที่มันสะสมไว้ในตับเนี่ยร่างกายก็จะค่อยๆไปดึงมาใช้เมื่อมีความจำเป็นค่ะวิตามิน E นะคะจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าแอนตี้ออกซิแดนที่สำคัญมากๆเลยค่ะซึ่งสารตัวนี้นะคะจะสำคัญกับร่างกายในส่วนของการเสริมสร้างเซลล์นะคะไม่ให้เสียหายหรือว่าแห้งเหี่ยวได้ง่ายค่ะช่วยยับยั้งการเสรื่อมสลายของเซลล์ผิวเซลล์ผิวที่เหี่ยวยน่นแล้วก็ที่เกิดริ้วรอยต่างๆค่ะ